ร้อยมาลัยใส่รักกราบตักแม่ พระคุณแผ่แก่ลูกปลูกวิถี ดุจดังน้ำค้ำจุนหนุนชีวี เจริญสีมีแม่แผ่ผลเรา สวัสดีค่ะเด็กๆ
ค่ะ Teacher อ้อน ดอกมะลิเปรียบถึงความรักอันบริสุทธิ์ที่แม่มีต่อลูก แล้วก็มีมาอย่างยาวนานตลอดไป เสมือนสีแล้วก็กลิ่นของดอกมะลิค่ะ ที่ขาวตลอดเวลา และหอมอบอวลทั้งวันทั้งคืน ในประเพณีไทย การไหว้มารดา จึงนิยมใช้ดอกมะลิเป็นดอกไม้หลัก เพื่อแสดงเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ค่ะ Teacher อ้อน
ค่ะ
ค่ะ Teacher อ้อน วันนี้เรามีกิจกรรมอะไรมาฝากเด็กๆกันคะ
ค่ะ วันนี้ Teacher อ้อนกับ Teacher ก้อยก็มีกิจกรรมพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่มาฝากเด็กๆกันค่ะ เป็นกิจกรรมอะไรนั้น ไปชมกันเลยค่ะ
ไป เลยค่ะ
ค่ะเด็กๆ เรามารู้จักอุปกรณ์กันเลยค่ะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรกันบ้าง มีอะไรบ้างคะ Teacher ก้อย
ตะกร้าค่ะเด็กๆ อะไรบ้างคะ
แล้วก็มีลูกบอลค่ะเด็กๆ ลูกบอลหลากสีแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ที่บ้านเด็กๆจะเป็นลูกบอลลูกใหญ่หรือลูกเล็กแบบนี้ก็ได้ค่ะ ตามที่เด็กๆหาได้ในบ้านนะคะ งั้นเรามาเริ่มกิจกรรมกันเลยค่ะ Teacher ก้อย
ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะเด็กๆ
โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มกันเลยค่ะ พิง ดัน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  เย้ มาค่ะ Teacher ก้อย
โอเคค่ะ Teacher ออน Yellow เย้
เห็นไหมคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ มีอุปกรณ์อะไรบ้างเอ่ยที่บ้าน Teacher ออนกับ Teacher กอยอยากเห็นจังเลย เด็กๆ มีลูกบอลลูกเล็กลูกใหญ่ ก็ทำกิจกรรมชวนคุณพ่อคุณแม่ทำกิจกรรมแบบนี้นะคะ
คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะ เพราะว่าตะกร้าที่คุณพ่อคุณแม่ใส่เสื้อผ้า สามารถนำมาเป็นตะกร้าได้เลยค่ะ
English time of the day.
Repeat after me.
Jasmine.
Jasmine. One more.
One more. Jasmine.
Jasmine.
เด็กๆ คะ เด็กๆ ชมคลิป Teacher ออนกับ Teacher กอย อย่าลืมทำคลิปเด็กๆนะคะ มีคลิปอะไรบ้างคะ Teacher กอย
อ๋อ มีคลิปเก็บลูกบอลสีลงตะกร้าค่ะ Teacher อ้อน แล้วก็คลิปหัดพูดภาษาอังกฤษค่ะ Teacher อ้อน
ค่ะเด็กๆ อย่าลืมไปฝึกที่บ้านทำกิจกรรมกับครอบครัวมาฝาก Teacher ออนกับ Teacher กอยนะคะ
รอชมคลิปของเด็กๆอยู่นะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ